สวัสดีครับ ช่างบ่มแก๊สครับ วันนี้ผมมีเรื่องมานำเสนอ สำหรับ <coughs> พัดลม ในกรณีที่เราเสียบปลั๊กไปแล้ว มันจะมีบางคนเอาไขควงเช็คไฟอ่ะมาเช็คตรงเนี้ยเสียบปลั๊กยังไม่ได้กดสวิตช์นะมันจะมีเหมือนมีไฟขึ้น ถามว่าจะดูดไหม มันไม่ดูดนะครับ ไฟมันไม่ดูด ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรผมซ่อมตัวเมื่อกี้เนี่ยไฟมันดูดผมก็เลย มาเช็คดูเพราะว่าผมทำทุ่นเนี่ยไปทับสาย มันก็เลยดูดแต่ว่าผมใส่รองเท้า เลยดูดนิดหน่อย ดูดพอรู้สึกว่าจี๊ดๆ แต่ทีนี้ผมก็เลยมาเช็คดู วิธีการเช็คผมตั้งย่าน250 AC ข้างหนึ่งผมจะแตะที่แกนนี่ถ่ายตรงนี้นะ ข้างหนึ่งผมแตะแกนก็คือเป็นตัวแม่เหล็กมือข้างหนึ่งผมจะสัมผัสปลายมิเตอร์นี่ดูมาดู ถ่ายลงมาใกล้ๆนี่ผมจะแตะดูนี่ประมาณ ตั้งย่าน250ขึ้นประมาณสัก20โวลต์ประมาณ20มันขึ้นประมาณ20โวลต์ ประมาณ20โวลต์ ถามว่าดูดไหมไม่ดูดนี่เอาบอมลองจับดูเอาจับมือหนึ่งสิ นี่เลยพ่อแตะมือบอมแล้วเนี่ยเอามือแตะเนี่ย ดูดไหม ไม่ดูดเนาะ ลักษณะไม่ดูดเดี๋ยวอันนี้คือมันจะมีสองขั้วอีกขั้วหนึ่งสลับปลั๊ก ตัวนี้ลองมาลองวัดดู นี่นะ นี่ เนี่ยไม่มีไฟขึ้นเนี่ยแตะละเนี่ยไม่มีไฟขึ้น อันนี้ยี่ห้อฮาตาริ คุณคิดว่ามันเป็นรุ่นเดียวนี่ไหม ไม่ใช่มันเป็นแทบทุกเครื่องเดี๋ยวจะเอายี่ห้อนะ ตัวนี้ถอดออกก่อน อันนี้ของฮาตาริเขา อันนี้ยี่ห้อ อาจจะเป็น แอคคอร์ดนี่ตัวนี้แอคคอร์ดที่มันดูดผมเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าผมเอาสายไปแล้วมันช็อตมันไปแตะตัวทุ่นนั้นไปทับสายไฟถลอกเลยมันดูดผมก็เลยได้มาเช็คตัวนี้ เลยมาเช็คดู นี่เสียบปลั๊กแต่ยังไม่ได้กดสวิตช์อะไรนะสวิตช์ยังไม่ได้กด เดี๋ยวทำ อันนี้250เหมือนกันตั้งย่านไฟ AC ที่มือ นี่แตะ นี่ก็ขึ้นเหมือนกันนะ เนี่ยขึ้นเหมือนกันนี่มือผมแตะแต่ถามว่าดูดไหมเนี่ยไม่ดูด ไม่ดูดเพราะว่าผมใส่รองเท้าด้วยแต่ว่ามันไม่จริงหรอกเมื่อกี้นี่ผมใส่รองเท้ายังดูดเลย ดูดผมรู้สึก เดี๋ยวผมจะ นี่ขึ้นเดี๋ยวผมจะสลับสาย ลายนิวตันเนี่ยสลับตรงนี้ก็ได้อ่ะสลับปุ๊บ นี่ตัวนี้จะไม่มีเลยเห็นไหม เนี่ยไม่มีไม่มีนี่ก็ยังไม่ได้กดสวิตช์นะทีนี้ไม่ได้เปิดเครื่องเลยมันมีไฟ แต่เป็นเรื่องปกติมัน เดี๋ยวดูยี่ห้อที่สาม อันนี้พัดลมพวกนี้ พัดลมพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้เสียนะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู นี่ อันนี้ยี่ห้ออะไรวะ Family นี่ Family เดี๋ยวเสียบไปดู ปึ๊บ เสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊ก เดี๋ยวลองอีก นี่สามครั้ง เห็นนะ นี่ดู นี่ยี่ห้อ Family ก็ประมาณเท่าๆกัน ถ้าสลับสาย ปึ๊บ นี่ไม่มี เห็นไหม ไม่มี คุณจะบอกว่า เอ้ย พัดลม เอาพัดลมเสียมาทำหรือเปล่า ไหนลองดู ดูขึ้น ถ่ายดู นี่หมุนนะ นี่ พัดลมมันไม่เสีย พัดลมมันใช้ได้ ทั้งสามตัวเป็นเหมือนกัน โอเค เป็น